สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของเล่นล็อตใหม่นะคะ ก็ล็อตนี้นะจะมีโปรโมชั่นลดราคานะคะ แล้วก็จะเป็น Pop It ลดราคาด้วยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพมาก็ได้นะ หรือว่าใครนะคะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ สามารถทักมาได้เหมือนกันค่ะ id line at yim หนึ่งสี่สามหนึ่ง m นะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่มี ไลน์ หรือว่าไม่สะดวกทาง ไลน์ นะคะ ให้ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะจะเป็น ไอ จี นะคะ จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะมีภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคาด้วยนะ สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ ไอ จี y squishy ค่ะ อันนี้ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็น Pop It นะล็อตนี้นะคะ มีลายมาใหม่แล้วก็จะเป็นราคาพิเศษนะคะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลายนะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพมาได้เลยนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทเท่ากันทุกลายค่ะ ลายแรกนะจะเป็นลายสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายโบนะคะ ตรงกลางอันนี้ก็จะมีเป็นปุ่มใหญ่แบบนี้ด้วยค่ะ ลายสับปะรดนะคะ ตรงปุ่มก็จะมีเป็นรูปสับปะรดแบบนี้ด้วยนะ ลายหัวใจสายรุ้งนะคะ ลายแอปเปิลนะคะ ลายจิ๊กซอว์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายคัพเค้กนะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ตรงปุ่มก็จะมีเป็นลายแบบนี้ด้วยค่ะ ลายคัพเค้กอีกแบบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายแปดเหลี่ยมนะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นลายซานตาคลอสแบบนี้นะคะ ตรงปุ่มอันนี้จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายหุ่นยนต์อันนี้นะ ลายชานมไข่มุกนะคะ ก็จะเป็นแก้วหลอดแบบนี้ แล้วก็จะเป็นลายซานตาคลอสอีกสีหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบลายอะโวคาโดนะคะ ลายก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาทเท่ากันทุกแบบนะ อันนี้แนะนำนะคะ คุ้มมาก แล้วก็จะมีหลายลายให้เลือกเลยค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็น Pop It ราคาพิเศษนะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบเก้า บาทนะคะ ซื้อ สาม ชิ้นนะ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ จากปกติ สามสิบเก้า สาม ชิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท อันนี้ลดมา สิบเจ็ด บาทเลยนะคะ ถ้าซื้อ สาม ชิ้นนะ ก็สามารถคละลายนะคะ หรือว่าเลือกลายเดียวก็ได้นะคะ ให้ได้ สาม ชิ้นนะ มีเป็นลายปลาอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายรถยนต์นะคะ อย่างต่อมาจะมีเป็นลายน้องหมีแบบนี้ด้วยนะคะ ก็สามลายนี้จะเป็นราคาพิเศษนะคะ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ สาม ชิ้น หนึ่งร้อย บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็น Pop It ยักษ์อันนี้นะ วิธีการเล่นนะคะ ก็ตรงนี้จะมีลูกเต๋ามาให้สองลูกนะคะ แล้วก็ทอยนะคะ เล่นกันสองฝั่งนะคะ กดไปนะคะตามหน้าลูกเต๋านะคะ แล้วก็ใครไปถึงตรงกลางก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ อันนี้น่าลองเล่นมากๆนะคะ หรือว่าสามารถดีไซน์เล่นแบบอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะก็จะมีทั้งหมดสองสีนะคะ เป็นสีนี้ใครสนใจสีไหนนะคะ สามารถแคปภาพได้เลยนะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีนี้นะ สวยทั้งสองสีนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่แล้วก็อันนี้นะ จิ้มมันทั้งสองด้านนะคะ อันนี้แนะนำมากๆเลยนะ ราคานะคะชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นราคาพิเศษนะคะ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นกำไล Pop It นะคะ อันนี้เวลาใส่นะคะ จะต้องไปเจาะรูตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถใส่ไปแบบปกติได้เลยนะ ในล็อตนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ลาย สาม สีแบบนี้เลยค่ะ สนใจลายไหนสามารถระบุมาได้นะคะ ราคานะ เส้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะเป็นแบบกำไล Pop It ค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็น Pop It เครื่องคิดเลขนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายมาใหม่เลยน่ารักมากนะคะ จะมีเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็นสีเทานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเครื่องคิดเลขจริงๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบไม่มีลายแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะมาดูเป็นสองตะกร้านี้นะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นซาลาเปาน้ำนะคะ แบบไซส์เล็กนะคะ อันนี้ก็จะมีสองสีนะคะ จะเป็นสีขาวแล้วก็จะเป็นสีม่วงอันนี้ค่ะ ตัวนี้นะนิ่มๆแล้วก็ด้านในก็จะเป็นเหมือนน้ำนะคะ อันนี้บีบมันมากๆไซส์ก็จะเป็นแบบไซส์ประมาณมือประมาณนี้นะคะ เป็นไซส์เล็กนะ ราคานะคะลูกละสามสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบลูกใหญ่นะคะ ถ้าเป็นแบบลูกใหญ่จะราคาสี่สิบนะคะ แล้วก็จะมีสีเดียวนะ จะเป็นสีขาวอันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะบีบได้เยอะมากๆนะคะ ไซส์ก็ใหญ่มากๆเลยนะ ราคาสี่สิบนะคะ ซาลาเปาลูกใหญ่อันนี้นะคะ ถ้ามีกล่องด้วยนะ จะเป็นราคาหกสิบนะคะ ก็จะได้กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ แบบใส่กล่องหกสิบนะคะ แบบลูกเปล่าสี่สิบค่ะ กูเดทามะอ้วกนะคะ อันนี้ด้านในก็จะมีเป็นตัวกูเดทามะ แล้วก็จะเป็นแบบสลามน้ำลายเอเลี่ยนแบบนี้นะคะ ก็เอาไว้บีบเล่นได้นะคะ ราคานะกล่องละนะคะ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ ข้าวโพดน้ำนะคะ ตัวนี้คือชิ้นใหญ่เลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนไซส์เกือบเท่าข้าวโพดจริงๆเลยนะคะ ราคาหกสิบนะ อันนี้ก็บีบเล่นได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หกสิบบาทนะคะ เหมือนของจริงมากๆเลยนะ Puzzle Ball นะคะ อันนี้ก็จะได้กล่องแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบลูกสีดำนะคะ อันนี้วิธีการเล่นนะคะ ก็คือเลื่อนให้ลูกนะคะ ไปอยู่สีอื่นๆนะคะ แล้วก็พยายามเลื่อนกลับมาให้ตรงสีแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาลูกละเจ็ดสิบห้าบาทนะ ก็จะได้กล่องด้วยนะคะ โมนิโมนิไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเหลือแค่สามลายนะคะ ก็จะมีลายตามนี้เลยนะ ราคานะคะ ยี่สิบบาทค่ะ พวงกุญแจของเล่นนะคะ ราคาชิ้นละหกสิบห้าบาทนะคะ ก็จะได้พวงกุญแจนะคะ แล้วก็อันนี้แบบแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบกดสุ่มแบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนตัวนี้มาด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงหน้าจอนี้ก็จะสุ่มมาให้นะคะ อันนี้จะมีสองสีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเกมความจำนะคะ อันนี้เวลาเล่นนะคะ ดึงตรงป้ายอันนี้ออกนะคะ ฐานก็จะทำงานนะคะ แล้วก็เวลากดเล่นนะคะ ก็จะมีแสงขึ้นมานะคะ ก็พยายามจำแล้วก็กดตามให้ได้นะคะ เป็นเหมือนเกมทดสอบความจำประมาณนี้นะคะ หกสิบห้าบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นเกมกดฟันนะคะ ตัวนี้นะก็จะมีฟันนะคะ แล้วเราก็ลองสุ่มกดนะคะ จะมีตำแหน่งหนึ่งนะคะ ที่ตัวนี้จะงับนิ้วเรานะคะ อันนี้เอาไว้เล่นได้นะคะ ไว้ลองเล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ว่าใครจะโดนงับนิ้วประมาณนี้นะ ก็จะมีสองสีนะคะ มีเป็นลายนี้นะคะ สีฟ้าจะเป็นลายนี้เลยจระเข้ แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ลายฉลามค่ะ หกสิบห้าบาทนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นน้องแมวบีบแก้เครียดนะคะ ก็ตัวนี้นะสามารถบีบเล่นแก้เครียดแบบนี้ได้นะคะ บีบได้ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็หางก็สามารถดึงเล่นได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้นะจะเป็นราคาพิเศษนะคะ ราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ จากแปดสิบบาทนะ ก็ตัวนี้นะคะ ตัวกล่องจะเป็นแบบชำรุดแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยเป็นราคาพิเศษนะ หกสิบบาทเท่านั้นนะคะ เป็นน้องแมวตัวใหญ่แบบนี้ค่ะ หกสิบ ก็เดี๋ยวจะให้ดูลายนะคะ มีเป็นลายนี้ ลายนี้นะคะ เป็นน้องแมวสีแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นสีเทากับสีดำล้วนนะคะ ราคาชิ้นละหกสิบบาทเท่านั้นนะ อย่างต่อมาจะเป็นทุเรียนน้ำนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ เวลาเล่นอันนี้จะเป็นไซส์ประมาณมือเดียวแบบนี้นะคะ ก็สามารถบีบได้นะคะ ก็จะเป็นน้ำด้านในแบบนี้ ราคานะคะชิ้นละหกสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสี่สีค่ะ Spinner Simple Dimple นะคะ ก็ตัวนี้สามารถหมุนได้นะคะ แล้วก็สามารถกดเล่นได้นะ จะเป็นแบบ Simple Dimple นะคะ มีทั้งหมดสีนะคะ ก็จะมีตามนี้เลย มีเป็นสีขาวนะคะ มีสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะ สนใจสีไหนแคปภาพนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ สีดำค่ะ พวงกุญแจ Pop It แบบมีสายห้อยนะคะ มาเริ่มที่สีนี้กันก่อนนะคะ จะเป็นสีม่วงนะคะ สายห้อยสีม่วง แล้วก็ตัว Pop It นะคะ จะเป็นสีพาสเทลแบบนี้นะคะ สีสวยมาก จะมี สาม ลายนะคะ สนใจลายไหนแคปได้เลยนะคะ เป็นลายผีเสื้อนะคะ ลายเป็ด แล้วก็จะเป็นแบบลายคนนะคะ อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบสายชมพูแดงนะคะ ลายของสีชมพูกับสีแดงก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีหลายลายนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้จะมีเป็นลายคนนะคะ มีเป็นลายสตรอเบอรี่อันนี้นะคะ อย่างต่อมาก็จะเป็นลายสตรอเบอรี่เหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นลายไม้ยูนิคอร์นนะคะ ลาย Among Us ก็มีด้วยนะคะ อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ก็จะได้สายห้อยแบบนี้ด้วยค่ะ Pop It ปลาหมึกนะคะ อันนี้ก็ราคา ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ สามารถพลิกตรงหัวนะคะ ก็จะเป็นอีกหน้าตาหนึ่งด้วยนะคะ ยี่สิบห้า ค่ะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ อันนี้ก็เป็นราคา ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ จะมีเป็นลายผีเสื้อนะคะ มีลายเสื้อนะคะ ลายมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนลายกดไลค์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายช้าง ลายแปดเหลี่ยมนะคะ ไม้ยูนิคอร์น แล้วก็จะเป็นลายเสื้อสีสายรุ้งนะคะ สนใจลายไหนระบุมาได้นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ Simple Dimple Cartoon นะคะ อันนี้จะมีหลายลายนะคะ ลายแรกนะจะเป็นลาย Among Us นะคะ อันนี้สายห้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถห้อยกระเป๋าได้นะคะ มีทั้งหมดสี่สีนะคะ อันนี้เป็นลาย Among Us นะ ส่วนอันนี้จะเป็นลายฮีโร่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่สีเหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมานะคะอันนี้จะเป็น Simple Dimple แบบลายไดโนเสาร์นะคะ ก็ด้านบนก็จะมีตกแต่งประมาณนี้นะคะ อันนี้สีก็จะคละๆกันไปนะคะ สีจะเป็นแบบผสมผสมแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนแบบในคลิปนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าสีก็จะคละๆนะคะ อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ มีลายแรกก็จะเป็นลายนี้เลยลายไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็อีกลายหนึ่งนะคะ จะเป็นลายน้องแมวนะคะ ตัวนี้สีก็จะเป็นแบบผสมนะคะ แล้วก็ลายก็จะคละไปเหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ กระรอกบีบนะคะ ตัวนี้เวลาบีบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีเสียงนะ แล้วก็ด้านในจะเป็นเหมือนลมนะคะ เวลาบีบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ อันนี้บีบมันมากๆนะคะ ก็จะบีบเล่นเพลินแบบนี้ค่ะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เอาไว้ตกแต่งโต๊ะได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบต้นไม้แบบนี้นะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็น Infinity Cube นะคะ ก็ตัวนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ วิธีการเล่นนะคะ ก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบไม่สิ้นสุดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะก็สามารถเลือกทางหมุนได้นะคะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ราคานะคะชิ้นละ สี่สิบห้า บาทค่ะ ก็มีหลายสีให้เลือกนะคะ สีแรกก็จะเป็นสีเหลืองอันนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะคะ กับสีชมพูนะ สี่สิบห้า บาทนะคะ Spinner Simple Dimple นะคะ อันนี้ราคา สี่สิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบ ห้า ช่องนะคะ เริ่มที่แบบแรกจะเป็นแบบสีเงาอันนี้นะคะ จะมีเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีเทานะคะ สีเงิน แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบลายการ์ตูนนะคะ จะเป็นลาย Among Us นะคะ มีเป็นสีเข้มแล้วก็สีอ่อนนะคะ อันนี้นะจะเป็น Spinner Simple Dimple นะคะ คือสามารถหมุนได้นะคะ แล้วก็สามารถกดได้นะคะ ซึ่งราคา สี่สิบ นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ช่องแบบนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทค่ะ กล่องเขาวงกตนะคะ อันนี้นะวิธีการเล่นนะคะ จะมีเป็นลูกเหล็กนะคะ อยู่ในกล่องนี้หนึ่งลูกนะคะ ก็พยายามเล่นนะคะ ให้ลงตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็จะมีทางเชื่อมไปอีกด้านแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้สามารถกำหนดช่องมาได้นะคะ ว่าจะให้ลงช่องไหนประมาณนี้นะคะ ก็เอาไว้เล่นได้นะคะนี่ราคากล่องละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบสับปะรดบีบนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ จะไม่ใช่น้ำนะ จะเป็นลูกเบบี้คริสตัลแบบนี้นะคะ นี่ก็เวลาบีบนะคะ จะรู้สึกมันมากๆนะคะ รู้สึกเหมือนมีแบบลูกๆอยู่ด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเป็นไซส์เล็กนะคะ ถ้าเป็นไซส์เล็กราคา หกสิบ บาทนะคะ มีทั้งหมดสีสีให้เลือกนะคะ ชมพูเหลืองนะคะ สีฟ้าแล้วก็จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นราคา เจ็ดสิบ นะคะ มีสีสีเหมือนกันเลยนะคะ ชิ้นใหญ่มาก อันนี้เวลาบีบมันมากๆนะคะ ด้านในจะเป็นแบบเม็ดๆลูกๆแบบนี้นะคะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะ สับปะรดบีบนะคะ ลูกแก้วตาข่ายนะคะ อันนี้นะจะมีทั้งหมด ห้า สีนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ น้ำเงิน แล้วก็จะเป็นแดง ชมพูกับเหลืองนะคะ อันนี้บีบเล่นได้นะคะ เพลินๆนะ สิบห้า บาทค่ะ Pop It แบบไซส์เล็กอันนี้นะคะ ก็เหลือแค่สองลายแล้วนะคะ จะเป็นลายวงกลมแล้วก็จะเป็นลายนี้นะคะ อันนี้ราคา ยี่สิบห้า นะ ไก่ดีดนะคะ อันนี้เวลาเล่นนะคะ ก็สวมใส่นิ้วนะ แล้วก็ดีดผนังกำแพงหรือว่ากระจกก็ได้นะคะ ตัวไก่ก็จะไปแปะนะคะ แล้วก็ค่อยๆหล่นลงมานะคะ อันนี้เอาไว้เล่นแก้เครียดได้นะคะ ก็ถ้าซื้อไปหลายๆอันนะคะ แล้วก็ไปสวมนิ้วแล้วก็ดีดทีละนิ้ว อันนี้ก็จะมันอีกแบบนะคะ ราคาชิ้นละ สิบห้า บาทค่ะ ปิงคิวบนะคะ อันนี้นะวิธีการเล่นก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ สามารถเลื่อนได้นะคะ คล้ายๆกับเล่นรูบิกนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบเม็ดๆแบบนี้นะคะ ราคานะคะชิ้นละ ห้าสิบ บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบโมนิโมนิไซส์เล็กนะคะ ราคา สิบสอง บาทนะ ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ บีบเล่นมันมากๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลายนะคะ ใครสนใจลายไหนสามารถแคปภาพมาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลายแรกนะคะ จะเป็นแบบตุ๊กตาหิมะค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบตุ๊กตาหิมะอีกแบบนะคะ มีซานต้านะคะซานต้าอีกแบบนะคะ ลายไม้ยูนิคอร์นอันนี้จะเป็นแบบชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนลายแบบถุงเท้าซานตาคลอสแบบนี้นะคะ แบบต่อมานะคะจะมีเป็นลายพระจันทร์นะคะ แล้วก็จะเป็นลายตัวสีขาวกับสีชมพูนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายใบไม้อันนี้นะคะ มีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ เป็นเหมือนเกล็ดหิมะนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ มีลายให้เลือกเยอะมากๆนะคะ สามารถเลือกลายได้นะคะ บีบเล่นมันมากๆนะคะ สิบสอง บาทค่ะ บอลเหนียวนะคะ ตอนนี้นะจะเหลือสองสีนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เวลาเล่นนะคะ ตัวเนื้อจะเป็นแบบเหนียวๆนะคะ จะติดนะ สามารถซื้อไปหลายๆชิ้นนะคะ แล้วก็ไปบีบเล่นติดกันก็ได้นะคะ เวลาบีบด้านในก็จะใสแบบนี้เลยนะคะ บีบมันมากๆ อันนี้สามารถโยนขึ้นเพดานนะคะ ตัวนี้ก็จะไปติดเพดานได้เหมือนกันนะคะ ราคาลูกละ ยี่สิบบาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบของเล่นล็อตใหม่นะ แล้วก็นี้จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบที่อยากได้นะคะ มาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์เลยนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ให้ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ ส่วนอันนี้นะจะเป็น ไอ จี นะคะ จะลงอัปเดตของนะคะ เวลามีของใหม่ๆเข้ามา แล้วก็จะมีภาพพร้อมราคาด้วยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ไอ จี y.squishy นะคะ หรือว่าใครนะคะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคา ก็สามารถทักไปทางไลน์ได้เหมือนกันนะคะ ไอ ดี ไลน์นี้เลยนะ ใครนะคะที่มองเห็นเป็นนี้ไม่ชัดเราเขียนไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ คลิกดูได้เลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ